Kawip Shop มีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตามเผ่า V4 มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมมาเนี่ยอย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยมันก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะกูบอกเลยนะว่าถ้ามึงเป็นอย่างนี้บ่อยเนี่ยกูจะอัดมือถือแล้วกูจะกล้องมือถืออะไรน้องนะครับอีกอย่างมันตัดคลิปทำคลิปมือถือมันง่ายกว่าแค่ จอมันอาจจะแต่ภาพแตกนิดหนึ่งพอดีมือถือกูมันไม่ค่อยแรงอะไรนะครับแต่ก็ได้อยู่นะเอาเป็นว่านะครับผม ก็โพสที่แล้ว นี่แล้วกันนะครับผม <laughs> ที่กูต้องเข้าไลน์อีกแล้วนะโอ้ยเยอะนะเอาล่ะวันนี้ก็จะมารีวิวแมปนี้นะครับก็เป็นแมปที่มีชื่อว่า Anime Unit Defense นะครับเอาล่ะเรามา เล่นกันเลยแล้วกันนะก็แมปนี้นะครับเรามาดู UI ก่อนละกันนะ เสียงอาจจะแปลกๆนะว่ามันเป็นไมค์มือถือนะ เนี่ยครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวละครนะครับผมสุ่มมาได้นะแต่เมื่อวานนะเนี่ยผมเล่นเกมนี้แต่วานนะ ก็ นี่ตั้งค่านะครับ อันนี้ก็เป็นเล่นนะ นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการ summon นะก็ ตอนนี้ก็มีแค่ตู้เดียวอะนะ แล้วก็นี่เป็น unit นะครับก็จะมีโกโจเคียวจูโร่นะครับลูกี้ลูฟี่นิกะนะครับแล้วก็ตัวจากเรื่องอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะนะแล้วก็ legendary ก็จะมีเนซุโกะ ชื่ออะไรนะ มากิมะแล้วก็เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ออมใหม่นะส่วน epic ก็จะมีโทจิ อันนี้น่าจะเป็นทากาชินะ แล้วก็จากเรื่องโตเกียวกูลนะครับแล้วก็ มิโรดิยะนะครับเดกุนั่นแหละ ดาบิกาโร่ฟองจินฮูพิโกโร่เหี้ยเดี๋ยวทำไมพิโกโร่อยู่แค่นี้อ่ะจบแล้ว แล้วก็ตัวจากเรื่องมาฮิโร่นะครับแล้วก็จากเรื่องโกโจเมกุมิน่าใช่นะครับ แล้วก็ไคจูหมายเลข8อควา นารูโตะนะแล้วก็ common ธรรมดาทั่วไปก็มีแอตตายูจิซากุระ อินุสุเกะกับบาคุโกนะครับผม เอาละส่วน status ตัวละครเนี่ยมันไม่ได้มีความต่างอะไรกันมากหรอกนะครับมันก็เหมือนกันแหละนะครับดูดิ เนี่ยมันจะต่างแค่ข้างบนนะพวกเลือด แบบเลือด damage cooldown อะไรเงี้ยต่างแค่นี้อ่ะที่เหลือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะดูดิ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะ10% 10%เนี่ยนะครับ ระยะเนี่ยก็มันก็อยู่ที่ตัวละครด้วยนะตัวนี้ตีใกล้ตีไกลนะครับผมประมาณนี้นะ ไอเซงโกคุที่มันเป็นตัวตีระยะไกลนะครับก็เดี๋ยวเป็นลูฟี่นี่วะ นี่ครับระยะก็จะเยอะหน่อยนะ80ไปนะถ้าเป็นลูฟี่เนี่ย ลูฟี่ระยะ5ว่ามันเป็นตัวตีใกล้นะครับเป็นตัวแทงอะนะ เอาไม้เนี่ยเป็นระยะใกล้เหมือนกันนะ โอเค มานะครับผม ก็ผมส่งมาได้แค่3ตัวนะตัว mythic นะผมก็ขอแถมเอาไม้กับ อันนี้อะไรชื่ออะไรนะ มากิมะนะ2ตัวแถมให้ละกันนะโอเคปะ เล่นกันเลยละกันนะเกมก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะยังมีแบบเป็น test อยู่นะสามารถมาลองตัวละครตัวซึ่งผมไม่อยากว่าถ้าเขาเปิดจริงเนี่ยของจะรีหรือเปล่าแต่ก็รีก็ช่างมันเถอะมันสุ่มง่ายตอนนี้นะ <laughs> ผมว่ามันสุ่มง่ายอยู่นะหรือเปล่าวะแล้วโกโจกูไม่ได้วะ บอกสุ่มง่ายแต่โกโจกูไม่ได้เอามา วางเลยนะครับ นี่ วางไงไว้ในมือถือ ชิบหายแล้ว โอเคกดจิ้ม2ครั้ง แล้วก็วางเคียวยูโร่ตรงนี้นะครับจริงๆผมวางไหนก็ได้ว่าตัวละครมันค่อนข้างตึงอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ปึ๊บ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 เฮ้ย เออว่ะลืมถ่ายปกแล้วไหมอ่ะเล่นก่อนแล้วกัน นะครับสามารถกด auto เลยนะนี่เห็นไหม ดูดิเปิดมาตายเลยนะ easy จัดๆนะ แต่เกมนี้เนี่ยมัน อะไรเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เนี่ยแบบ เอฟเฟกต์เหมือนมีไม่เยอะนะ เนี่ยเช่นไอ้เรนโงคุที่แบบว่าน่าชักดาบมาตีนะส่วนไอ้ลูฟี่ก็แบบอย่างน้อยแบบหมัดยังยืดสักหน่อยยังดีนะไม่มีนะไม่เข้าไปต่อยโง่ๆเลย <laughs> ไม่มีเข้าไปต่อยโง่ๆเลยอะ โหกูจะปวดนะ อ่ะ ดูดิอันนี้เป็นด่านที่น่าจะยากสุดใน ตอนนี้แล้วนะครับผมหาด่านที่ยากกว่านี้ไม่เจอแล้วนะครับผมเป็นไงขิงไม่หนึ่งที โคตรของจริงอ่ะนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดประมาณ12 wave นะครับถ้านับ phase บอสด้วยนะ12 wave นะครับ ดูดิ มันโคตรกระจอกนะแล้วก็นี่ตัวฮิวนะเนี่ยโกงมากเลยตัวฮิวตัวนี้ครับดูดิเลือดทีมผมแทบไม่ลดเลยฮะนอกจากลูฟี่นะครับ ลูฟี่มันโคตรเยอะอะ900อะ <laughs> แม่งเยอะชิบหายอะตัวแท้งอะไรเงี้ยน้องตัวแท้งตัวแท้ง เป็นตัวแท้งตรงนี้แหละ เลือดโคตรเยอะโอเคถึง wave 10แล้วนะครับจะใกล้ได้นะครับ11แล้วนะครับ แล้วก็ wave นึงก็ wave บอลแล้วนะ ของจริงของจริง ตีไป นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะตบตบ ของจริงเอาเรื่อง นี่ครับบอสก็จะเป็นกาละนะครับผม แต่ก็กระจอกนะครับ เลขแค่600โอ้โหเลข600เองเหรอพี่ สู้ลูฟี่ผมไม่ได้หรอกลูฟี่ของจริงนะมันถึงเทพนิกะเลยเอาเรียบร้อยแต่ครับ ผมไม่สามารถกดต่อไปได้ว่าด่านมันตันแล้วนะต้องกดออกเดียวนะครับผม เพชรได้มา420นะก็ถือว่าเยอะสุดที่หาได้ตอนนี้แล้วนะ โอเคก็เกมมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็เจอคนดูด้วยนะไม่รู้ว่าเล่นแบบปกติว่าบังเอิญมาเจอกันก็ไม่รู้นะก็แบกไปหลายคนอยู่นะเมื่อวานนะครับ หมายว่าคลิปนี้เนี่ย ประมาณนี้ละกันนะครับเราคงจะต้องเจอกับวัยรุ่นมือถืออีกยาวๆสักพักเลยนะคนดูนะ โอเคทุกคนบ๊ายบายครับอยู่กูไอ้น้องรัก